ปีที่แล้วคงจำกันได้ค่ะว่ามีงานวิจัยบอกว่าเชื้อโควิดสามารถติดได้ทางอากาศ แล้วจะมีวิธีไหนล่ะที่จะสามารถช่วยลดความเสี่ยงแล้วก็ป้องกันตัวเองได้ วันนี้มีเทคโนโลยีใหม่ที่สามารถจับเชื้อโควิดในอากาศมาเล่าให้ฟังค่ะ นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเยลค่ะ ได้พัฒนาเครื่องตรวจจับโควิด สิบเก้า ในอากาศ เครื่องนี้นะคะมีลักษณะรูปร่างหน้าตาก็คือเป็นคลิปเอาไว้หนีบบนเสื้อผ้าของเราค่ะ และเจ้าเครื่องนี้นี่แหละมีคุณสมบัติก็คือสามารถตรวจจับโควิดในอากาศรอบๆตัวเราได้ แม้กระทั่งว่าเชื้อโควิดจะมีในปริมาณที่น้อยก็ตาม การประเมินการสัมผัสเชื้อโควิด สิบเก้า ในอากาศนะคะ จะสามารถทำได้ด้วยการใช้อุปกรณ์ตรวจวัดอากาศ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่สวมใส่ได้ มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง หนึ่ง นิ้ว ซึ่งจุดที่เก็บตัวอย่างอากาศก็คือบนฟิล์มด้านในของอุปกรณ์ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่สามารถซื้อได้ทั่วไปนะคะ เป็นแค่งานวิจัยเฉยๆค่ะตอนนี้อุปกรณ์ตัวอย่างมีขนาดใหญ่แล้วก็ค่อนข้างราคาแพงค่ะ ถูกทดลองใช้ตรวจจับละอองฝอยต่างๆในอากาศจากผู้ติดเชื้อ เช่นจากการไอ จาม พูด และหายใจ ประโยชน์ของอุปกรณ์นี้นะคะ จะบอกการสัมผัสเชื้อตั้งแต่เนิ่นๆค่ะ เพื่อให้เราไปรับการตรวจหรือว่ากักตัวอย่างรวดเร็ว ไม่ให้เชื้อแพร่กระจายไปในวงกว้าง นักวิจัยนะคะได้ทำการทดสอบอุปกรณ์นี้กับผู้ใช้งานทั้งหมด หกสิบสอง คน บางคนเนี่ยก็ติดอุปกรณ์นี้ค่ะ ไปทำงานที่ร้านอาหารที่พักผู้ไร้บ้าน รวมถึงสถานพยาบาลต่างๆ หรือแม้กระทั่งบางคนค่ะ ก็ติดอุปกรณ์นี้เพื่อที่จะใช้ในชีวิตประจำวันไปเลย ไม่ว่าจะเป็นการช้อปปิ้งหรือว่าการไปออกกำลังกาย จากผลการทดลองที่ติดอุปกรณ์เป็นเวลาติดต่อกันนั้น ห้า วัน พบเชื้อโควิดในอุปกรณ์จำนวน ห้า ชิ้นค่ะ สี่ ชิ้นมาจากผู้ที่ทำงานที่ร้านอาหาร และอีกหนึ่งชิ้นมาจากผู้ที่ทำงานที่ที่พักคนไร้บ้าน ซึ่งจากผลการทดลองนะคะ ยังบอกอีกว่าปริมาณเชื้อที่พบเนี่ยต่ำกว่าผู้ที่ติดเชื้อทั่วไป ปัจจุบันนักวิจัยกลุ่มนี้ใช้อุปกรณ์ตรวจจับเชื้อโควิดในการศึกษาเพิ่มเติมที่สถานพยาบาลต่างๆในรัฐคอนเนคติคัตของสหรัฐ และหวังว่าจะสามารถผลิตออกสู่สาธารณชนได้ใช้ในอนาคตอันใกล้ และมุ่งจะขยายให้สามารถใช้ตรวจจับเชื้อโรคไข้หวัดใหญ่และไรโนไวรัสที่เป็นสาเหตุของไข้หวัดด้วยแต่ตอนนี้นะคะก็ยังไม่มีอุปกรณ์แบบนี้ให้ใช้กันค่ะ แต่ว่าสิ่งที่เราทำได้เนี่ยก็คือการใส่หน้ากากอนามัยให้แน่น เว้นระยะห่างนะคะ ระบายอากาศภายในห้องรวมถึงออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งบ้าง ถ้าเราทำสิ่งเหล่านี้ได้ก็ถือได้ว่าโล่งใจไประดับหนึ่งค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเทคโนโลยีดีๆที่นำมาฝากในวันนี้ค่ะ ครั้งหน้ามีเรื่องอะไรน่าสนใจอีกฝากติดตามกันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ด้วยการกดไลค์กดแชร์เพจ AEC Connect รวมถึงกด Subscribe AEC Connect ในช่องทางของ YouTube ด้วยนะคะ มี TikTok ด้วยนะ อย่าลืมไป follow กันค่ะ และอีกช่องทางหนึ่งที่จะทำให้เราสามารถพูดคุยกันได้ง่ายๆ นั่นก็คือ ไลน์ โอ เอ ของ AEC Connect นั่นเอง เพียงพิมพ์ at AEC Connect ก็สามารถเป็นเพื่อนกับเราได้แล้วล่ะค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ